น้องๆหลายคนทักมาถามนัดว่ากล่องสีม่วงที่นัดทานเนี่ยนะคะช่วยในเรื่องอะไรบ้างนะคะหลายๆคนอยากทานแล้วก็ไม่รู้ว่าช่วยอะไรหรือว่าคนไวัยไหนทานได้นะคะจะบอกเลยค่ะนะคะว่าตัวที่นมดทานเนี่ยบอกเลยนะคะว่าดีมากๆเลยค่ะนะคะใครที่มีปัญหาในเรื่องภายในเน้นๆเ,เ,เลยค่ะนะคะตกขาวปวดประจำเดือนแล้วก็ที่สำคัญคือวัยทองนะคะอย่างนี้นนี่ยคือ ขาข้างหนึ่งก็ไปสไวยทองเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะถึงจะไม่ได้เต็มที่แต่ก็คืออาการนะคะบางอย่างเนี่ยนะคะอาจจะบ่งบอกนะคะแต่บางทีบางครั้งยังไม่ชัดเจนแต่คือด้วยวัยแล้วค่ะอายุค่ะนะคะจะบอกเลยค่ะว่าตัวนี้ที่พี่ฐาทานอยู่นะคะทุกวันทุกคืนนะคะวันละสองแคปซูลก่อนนอนกับตอนเช้าตอนท้องว่างดีแบบไหนยังไงนะคะบอกเลยค่ะนะคะตัวนี้ช่วยในเรื่อง ภายในเน้นๆเลยค่ะนะคะภายในแบบบดลูกดีนะคะเลือดลมดีหน้าใสนะคะหน้าเด็กใครที่มีสิวฝ้าชาครีมไม่หายตัวนี้ช่วยได้เลยค่ะนะคะบางคนเป็นอ้วนบอฮอร์โมนทานยาตัวไหนก็ไม่ลดอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะลองใช้ตัวนี้เลยค่ะนะคะตัวนี้จะเป็นสมุนไพรปรับสมดุลในกายนะคะทําให้เลือดลมไหลเวียนดีหน้าใสนะคะตกขาวหายกลิ่นหายปวดประจําเดือนหายนี่นะคะแล้วที่สําคัญคือ หน้าเด็กลงเลือดค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือขาใสาได้ด้วยเพราะว่าอันนี้นะคะเป็นสมุนไพรที่ช่วยทําให้เลือดลมดีไหลเวียนดีทําให้พอระบบเลือดลมดีอะไรก็ดีค่ะนะคะหน้าใสาหน้าเด็กอย่างนี้ค่ะมินททำมาแล้ว7ปีนะคะลองดูนะคะสาวๆใครอยากได้หรือว่าอยากลองสนใจก็ทักมินทมาเลยค่ะโอเค